ไก่ที่เห็นนี้คือ ไก่ ของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ คนนำมาถวาย นะ ทหารโบราณนักรบโบราณเวลาว่างๆเขาก็เลี้ยงไก่ชนไก่ตีไก่กันตามประสา ในช่วงที่เว้นภารกิจ เว้นจากการรบ เราก็จะตีไก่ชนไก่ ถ้าไก่ตายก็มากินเนื้อไก่ อันนี้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ สามแยกอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแม่ระมาด อยู่ริมถนนใหญ่หาไม่ยาก เป็นบริเวณด้านข้างศาล ถ่ายจากด้านข้างของศาล อันนี้เลยไปสักหน่อยหนึ่งก็จะเป็นสามแยก เลี้ยวซ้ายไปแม่ระมาดตรงไปก็เป็นจังหวัดตาก ทางด้านขวาก็เป็นทางไปริมเมย บรรยากาศลมโชยมา